สวัสดีครับเป้อัลติสมือ 2 ของเพชรยนต์นะครับ ผมบอกเลยว่ารถสวยเข้าใหม่ราคาถูกที่สุดแล้วสำหรับ อัลติส 1.6e CNG เดิมแท้โรงงานครับ ปี 14.15 สีดำหล่อๆเดิมๆนะครับ คันนี้รถบ้านนะครับ แม็กเนี่ยแต่งมาแล้วจากเจ้าของเดิมนะครับ ขอบ 18 ยางปี 24 เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่กริบเลยนะครับ สภาพเดิมๆหล่อๆแบบนี้ครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ 219,000 บาทครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อน ซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าต้องไวต้องให้ทันนะ ผมบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับ ครั้งก่อนมาราคาขนาด 259,000 เป็น 1.6e CNG เหมือนกันนะครับ ลงปุ๊บไปปั๊บเลย ดังนั้นนะครับ คันนี้ก็รีบจองให้ทันนะครับ โทรจองก่อนได้เลยนะครับ ราคาแค่ 219,000 ผ่อนแค่ 4,000 นะครับ 094 789 4848 ครับ รีบทักหาโทรเป้ด่วนๆเลยนะครับ รถสวยเกรด A นะครับ เป้ขายรถนะครับ โครงสร้างเดิมไม่มีชนน้ำพลิกคว่ำจมน้ำต่อแน่นอนนะครับใครอยากได้ติดต่อมาครับ คันนี้สภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ สวยหล่อนะครับ เดี๋ยวร้านสปาเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ สภาพสวยกว่านี้แน่นอน ดังนั้นครับไม่ควรพลาดรีบทักหาโทรมาจองให้ด่วนๆเลยนะครับ คันนี้รถเดิมสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยจริงนะครับปี 14 นะ ไฟหน้าครับก็ยัง ไม่เรียกว่าไม่สว่างเท่าไหร่เพราะว่าอะไรครับ คุณใส่มัวอยู่เดี๋ยวล้างสปาขัดให้นะครับสเกิร์ตเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับ เก็บสีให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย สภาพรถเดิมครับโครงสร้างเดิมนะครับย้ำว่าโครงสร้างเดิมนะ สภาพกริปนะครับ ตัวเครื่อง Dual VTI นะครับแม็กก็เรียกว่าแต่งมาแล้วครบๆนะครับยางเลนโซ่ปี 24 นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับ กระจกมองข้างเป็น Kevlar นะครับ เป็น Kevlar สวยๆไฟเลี้ยวในตัวมีให้พร้อม กระจกหน้าครับของเดิมนะครับ ของเดิมอยู่แล้วนะครับ รถเดิมนะครับ ของโตโยต้านะครับ คันนี้ใช้ก๊าซนะครับ CNG นะครับ ตรวจมาแล้วปี 68 เนาะนี่ครับ สภาพนี้เลยนะครับ รถใช้ได้รถ 2000 2020 2033 อ่ะ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ แล้วก็ดูกระจกนะนี่ครับซ้ายขวาเดิมครับกันสาดแต่งมาครบหลังคงราคาเดิมๆครับ คันนี้สภาพสวยเดิมนะครับ เบาะหนังนะครับ ขับแล้วนะครับ บอกแล้วขับปกตินะ สภาพดีนะครับ เครื่องนั้นแน่นเครื่องฟิตอยู่นะครับ วิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับ จอ Android 10 นิ้ว แอร์แบ็กซ้ายขวาครบนะครับ หัวน้อยโครงสร้างเดิมครับ เดิมเดิมแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ เดือนตุลาปี 14 เห็นไหมครับ นี่ชัดๆ แบบนี้เลยนะ รถสวยเดิมครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับ เบาะเสาสองนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะหนังเนาะนี่สภาพเดิมนะครับ ใครไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์กุ้งไมล์แก่นะ โทรมาได้เลย คันนี้ไมล์แก่นะครับ บอกเลยว่าไมล์แก่ โหแกะยากมากนะครับ นี่เม็ดอาร์สปอตครับชาร์จทุกเม็ดครบทุกจุดแบบนี้ สนใจโทรมาได้ครับ 094 789 4848 ครับ สภาพสวยเดิมครับ คันนี้หล่อๆเลยนะครับ กระจกด้านหลังระบบไฟฟ้าและหมอกมีมาให้ครบนะครับ 1.6e CNG เดิมใช้โรงงาน เซ็นเซอร์ถอยมีให้ 2 จุดนะครับ ใครอยากได้คันนี้น้องไฟท้าย LED และกระดิ่งสวยๆ เดิมๆนะครับอย่าเป้จัดให้นะครับ กุญแจนะครับได้เป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับ2ดอกเนาะ ไขสตาร์ท ได้เลยนะครับ มีโหมดนะครับ CNG แล้วก็โหมดน้ำมันไฟตัดหมอกมีให้กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ คราวนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ไมล์ก็ 450,000 นะครับ 455,770 กิโลเมตรนะครับก็ไม่แก่เนาะสภาพเดิมนะครับจอนะครับนี่เห็นไหม touch screen ได้ระบบแผนที่นำทางมีให้ครบทุกอย่างนะครับ เข้าเกียร์ถอยปุ๊บ มีกล้องหลังให้นะครับกล้องหลังอยู่ตรงนี้นะนี่กล้องหลังติดกระจกนี้มีให้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับมีให้ครบนะครับ เครื่องเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะครับปกติเลยนะครับ ผมมองหัวไลเนาะเป็นสภาพเดิมนะครับ ทางซ้ายมี USB ชาร์จมาให้แต่งมาเพิ่มนะครับ คอนโซลสวยๆแอร์แบ็กมีให้ครบ คันนี้ใครได้ไปก็คุ้มๆนะครับราคาเบาๆ 219,000 ครับเกียร์ทำงานปกติทุกอย่างนะครับนี่คงเกียร์เข้าปกตินะครับ สภาพเดิมครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้คุ้มๆเลยนะครับเอาไปใช้งานนะครับซื้อไปไม่ต้องเสียตังค์ครับใช้งานกันได้ยาวๆภาษีพรบต่อให้ครบ1ปีนะครับไม่มีขาดนะ โครงสร้างเดิม body เดิมครับนี่โครงสร้างเดิมนะครับใส่กรอบขอบประตูกันเสียงมาให้ด้วยนะครับใส่ยางมาเนาะยางกันเสียงใส่มาให้ หัวนงหัวน็อตสภาพเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับเดิมเดิมนะครับสภาพสวยนะครับใส่แผ่นเพจแอลติกันรอยมาให้ครบแล้วนะครับคอนโซลสวยสภาพดีครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะเดี๋ยวเป๊เปิดฝาท้ายให้ดูนะครับฝาหน้าเครื่องด้วยเดี๋ยวพาไปดูกันฝาท้ายเดิมครับคันนี้รถสวยจริงนะครับสปอยเลอร์ติดมาครบๆนะครับ ดูได้เลยนะครับเป็น CNG นะเดิมแท้โรงงานนะครับนี่เดิมๆครับตะเข็บเราต่อโครงสร้างเดิม หัวน็อตเดิมนะเดิมนะครับถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับนี่เห็นไหมซีลเดิมแบบนี้นะครับบอดี้ตัวถังครับก็เดิมเช่นกันนะครับนี่ซีลเดิมแท้ครับ ซีลเดิมสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆแบบนี้เลยสนใจโทรมาได้นะครับ094 789 4848 ครับสภาพสวยสภาพเดิมครับนี่ครับท้ายเดิมหล่อๆนะครับซีลเดิมแท้แบบนี้นะครับยางอะไหล่อยู่ครบรถไม่มีน้ำท่วมจมน้ำแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเจอเราก็ไม่ซื้อเข้ามานะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆแบบนี้สนใจโทรมาได้นะครับ094 789 4848 ครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ท่อหล่อๆนะครับเป็นท่อคู่ท่อแฝดแบบนี้นะครับปลายสวยๆคราวนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ส่วนของห้องเครื่องบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับดูคลิปจบรีบโทรหาเป้ก่อนเลย 219,000 นะครับไม่ควรพลาดนะครับอย่าไฟเดี๋ยวขัดให้ไม่ต้องห่วงนะครับล้างสีเกสปาให้หมดเลยเป็นของเหลวให้พร้อม เครื่องทำงานปกตินะครับดูได้เลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับผมกระจกซ้ายขวาเดิมซีลเดิมฝาเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้าครับอยู่ครบแบบนี้นี่ครับของเดิมแน่นอนนะครับรถเดิมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำต่อตัวรถแน่นอนครับ รับประกันให้นะครับมีรับประกันให้สลักแล้วก็สลักก็คือเขียนไว้ให้ด้วยในสัญญาซื้อขายนะครับ ว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ ตาปั๊มมกอยู่ครบครับซีลเดิมฝาเดิมแบบนี้ สนใจโทรมาได้นะครับ 0947894848 นะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับใครสนใจโทรมาหาเป้ได้นะครับรถสวยคุ้มค่าแบบนี้ไม่อยากพลาดกันนะครับ400,000ขออภัยครับ ไม่อยู่ประมาณ400,000นะครับราคารถแค่ 219,000ครับคุ้มเลยเอาไปใช้งานกันนะครับซื้อไปไม่เสียดายตังค์ครับผมบอกเลยนะ เราคัดคุณภาพให้แล้วนะครับรถเดิมครับ 219,000 บาท ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับสนใจโทรได้เลยนะครับก็ขายราคานี้เลยนะครับจะซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับผ่อนอยู่ 4,000 กว่าบาทประมาณ 4,000 เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับโทรมาได้นะครับ 094 789 4848 ครับสวยคุ้มค่าน่าใช้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับรีบทักมาโทรมานะครับ ไม่ต้องบอก กดเม้นสนใจไม่ต้องครับโทรมาเลยของจริงโทรมานะครับชอบคนจริงนะครับโทรมาเลยเม้นคุยกันคอมเมนต์ไว้มันไม่ได้คุยนะครับถ้าสนใจจริงโทรมาครับ 0947894848 หรือ add ไลน์ทีหาเป้ได้เลยนะครับรถสวยเกรด A นะครับบอกเลยว่าเป้จัดให้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ